นิมนต์นิมนต์
เจริญพร เมื่อตอนพบ กันแน่ขอให้ทุกท่านจงสมประสงค์นะขอให้อายุ บรรลุ ยืนยงให้สมประสงค์ก็ดังที่เจตนาแน่ขอให้ ทุกท่าน ในที่นี้ โนจงสุขนางเปรมปรีมแน่และหัน
ครับ และท่านที่สองขอเรียนเชิญจุดเทียนส่องธรรมนะครับคุณสุพจน์จันหอมครับขอเรียนเชิญเลยครับ สาวาสกรุงเทพพร้อมทั้ง สามท่านนะครับสามรูปเลยนะครับขึ้นสู่ธรรมาสน์ขอกราบรัตนานะครับ
เอาก้อนใหญ่ อย่าอย่าขยับไหนะ เราก็ไม่โดน ไปเติมน้ำร้อน แน่นแน่น ได้ จะได้ไม่ตก
ครับตอนนี้พระเดชพระคุณทั้งสามรูปก็ขึ้นสู่ธรรมะเป็นที่เรียบร้อย เราเรนะ สังฆังโปเชมิ ข้าพเจ้า ขอบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
โม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะ ระหะ โต สัมมา สัมพุท ธัสสะภะคะโต โส ภะ ระ ทวาโช อานุภาพ และปุญญานุภาพ ขอความผาสุก ความสวัสดี ความเจริญรุ่งเรืองในธรรม จงมีแด่ของพุทธบริษัทญาติโยม ชาววัดห้วยสามพันนามผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกๆท่าน วาระบัดนี้ อาตมภาพทั้งสามรูป ได้รับโอกาสอาราธนาด้วยน้ำใจอันงดงาม จากท่านอาจารย์ใบดีกาสรันโคสิโต เจ้าวาดวัดห้วยสามพันนาม ให้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา อัญเชิญชีวประวัติความเป็นมาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า คราวครั้งที่พระองค์เสวยพระชาติ เป็นพระบรมโพธิสัตว์ นามบัญญัติว่าพระเวสสันดร ทรงบำเพ็ญทานบารมี ทานะอุปบารมี และทานะปรมัตถบารมีเป็นยอดนักเสียสละของโลก มาชี้แจงแสดงโปรดท่านทั้งหลาย เพื่อเป็นการเสริมธรรม เสริมปัญญา เสริมบารมี ในนามของคณะสงฆ์ วัดห้วยสามพันนามมีท่านพระอาจารย์ใบดีกาสรันโคสิโตเจ้าวาดเป็นประธาน ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดี ต่อบารมีธรรมและบารมีกรรม ของทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย การเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก ที่ทางวัดได้จัดให้มีขึ้นเป็นครั้งแรก เป็นการจัดแบบครบถ้วนบริบูรณ์ตามวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวไทยชาวพุทธ คือมีเทศทั้งสองภาค ภาคเช้า เทศภาคภาษาบาลี เรียกว่าเทศพระคาถาพัน พระบาลีหรือพระคาถาพันนั้น บรรจุเรื่องราว ของพระพุทธเจ้า ไว้ทั้งหมด สิบสามตอนสิบสามกันหนึ่งพันพระคาถา ในภาคบ่ายนี้ เป็นการเทศภาคอธิบายหรือขยายความ เรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่ต้น จนกระทั่งถึงอวสาน จะปรากฏ ในภาคบ่ายซึ่งอาตมภาพทั้งสามรูป ที่ท่านเจ้าวาดได้อาราธนามา ล้วนเป็นนักเทศ ระดับแนวหน้าเกรดเอของเมืองไทยในยุคปัจจุบัน ในด้านการเทศมหาชาติ สองรูป ที่ว่านี้ เป็นเกรดเอหรือแนวหน้า เพราะได้ถวายพระธรรมเทศนาหน้าพระที่นั่ง มารูปละหลายครั้งหลายครา องค์ธรรมาสกลาง ซึ่งเป็นองค์ว่าจุลนียบท ประจำกันมหาผลให้ท่านทั้งหลายได้สดับ ด้วยซุ้มเสียงอันไพเราะ ถวายพระธรรมเทศนาหน้าพระที่นั่ง หลายครั้งหลายกัน เป็นนักเทศเสียงทอง เป็นนักแหล่นักร้องเสียงดี เขาลือกันว่ามีชีอุปถัมภ์ อันนี้จริงไม่จริงโยมก็ถามท่านเอาเองนะ มีประสบการณ์ในการเทศมหาชาติ ที่มีความเชี่ยวชาญทั้งแหล่นอกแหล่ใน ท่านมีนามว่าท่านพระมหาจารุวัฒน์จรณธรรมโม วัดเวฬุวนาราม เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร รูปถัดไปซึ่งเป็นองค์ให้ศีล องค์นี้ เป็นนักเทศธรรมาสทองของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ รุ่นที่หนึ่ง ที่เทศชนะเลิศ จนกระทั่งได้รับพระราชทานโล่รางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นนักเทศดาวรุ่งพุ่งแรง นามว่าท่านพระมหาสุทธิชัยสุนทรวาที ปริญญาธรรมสี่ประโยคเช่นเดียวกัน องค์นี้มาไกลหน่อย มาจากวัดโสธรเมืองแปดริ้ว มาจากวัดโสธรวราราม ฉะเชิงเทรา เพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยม ได้บุญมาก บุญฟังเข้าทางหู บุญดูเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางลมหายใจ บุญกราบบุญไหว้เข้าทางฝ่ามือนี่ครบทุกประการ ท่านพระมหาจารุวัฒน์ครับ
ครับผม
เคยมาเทศ วัดนี้บ้างหรือยัง
ไม่เคยมาเลยครับ
ไม่เคยมา
ครับผม
มาครั้งนี้เป็นครั้งแรก
มาเป็นครั้งแรกครับ
ทราบด้วยนะ
ทราบว่ายังไงครับ
ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
อืม ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะครับ
เอาก็ครั้งสุดท้ายของปีนี้
โอ้โหปีหน้าปีต่อไปยังมีโอกาสอีกนะ
เอ อ เอาปีหน้าถ้าเทศดีหลวงพ่อเจ้าวาดนิมนต์ก็มาเทศใหม่
อุ้ยสาธุดีจังเมื่อกี้ก็หายใจแวบเลย
ทำไมอ่ะ
ก็ใจหายนึกว่าจะไม่ได้มาอีกแล้วนะสิครับ
อ๋อ ท่านมหามาครั้งแรก
ครับผม
สู้ผมไม่ได้
พระเดชพระคุณเป็นยังไงครับเคยมาหรือเปล่าครับ
โอ้โห มาเกือบทุกอาทิตย์ทุกเดือนต่อเนื่องกันมาเป็นยี่สิบสามสิบปี
ฮะ มาหลายครั้งมามากมายขนาดนั้นเถอะเหรอครับ
ไม่ได้มาไม่ได้มาเทศ
มา มาทำอะไรครับ
วิ่งผ่าน
อุ้ยอย่างนี้ยังคุยอีกเลยครับ
อ้าวก็คุยว่าได้มาไง
มาอ๋ออ๋ออ๋อนี่ก็พูดจริงที
เออ ก็เราพระแท้เขาไม่นิมนต์จะเข้ามาไงเล่า
โอ้ วันนี้เขาวันนี้เขานิมนต์แล้ว
วันนี้ ท่านเจ้าวาดท่านใจดีระลึกถึง
ครับผม
นิมนต์มาเทศเราก็ดีใจได้มาเยี่ยมท่านด้วย
ที่วัดห้วย สามพันนามนี่นะ
ผมก็เทศมาจนลิ้นไม่มีขนแล้ว
ทำไมครับ
อ้าวเทศมานาน
แล้วยังไง
ทั่วประเทศไทยไปถึงยุโรปอเมริกาสแกนดิเนเวีย
ไปทั่วโลกเชียว
ไปมาหมด
ข่าว
ยังไม่เคยเทศวัดไหนที่ชื่อมากชื่อยาวเท่ากับวัดนี้
วัดนี้ชื่อยาวยังไงครับ
อ้าวสามพันนาม
โอ้โหวัดแหม่มีชื่อสามพันเจียว
ก็ดูที่ว่ายังไม่เคยมีที่ไหน
ครับ
ชื่อมากขนาดนี้
ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเทศให้เต็มที่นะ
ต้องเทศเต็มที่อยู่แล้วก็มาถิ่นนักร้องมาถิ่นนี่ตำบลนักร้องเลยครับไปดูคุณครับ
อ๋อตำบลนักร้องเลย
ตำบลโป่งหินเหล็กไฟ
หินเหล็กไฟไม่มีโป่ง
โอ้ไม่มีโป่งนะครับอ่างั้นก็ตำบลโป่งหินไฟเหล็กไฟเฉยๆไม่มีโป่งนะ
ตำบลหินเหล็กไฟ
นึกว่าต้องใส่แว่นดำแล้วไว้ผมยาวด้วย
สามธาตุ
โอ้
หิน เหล็ก ไฟ
แม่
สมมติว่าสามธรรมะก็พอดีกัน
พอดียังไงครับ
อ้าว ท่านมหาสุทธิใจก็เป็นหินก็แล้วกัน
โอ้หิน
ท่านมหาก็เป็นเหล็ก
แล้ว เก้ากับผมเป็นเหล็ก
ผมก็เป็นไฟ
ไอ้ยะ แหมส่องแสงสว่างเลยนะ
อ้าวก็ดูสิ
ครับ
วันนี้ เลิกงามยามดี
ดีเหลือเกิน
อืม
ครับ
ญาติโยมมาฟังเทศกันมาก
มากันเยอะเลย
โอ้โห นอกจากญาติโยมผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมจะมาฟังเทศกันมากวันนี้อัศจรรย์
อัศจรรย์ยังไงครับพระเดชพระคุณครับ
หลวงพ่อเจ้าวาด เชิญทหารมาฟังเทศด้วยเยอะเชียว
อ้าวมีทหารมาฟังด้วยเหรอครับ
อ่า
ทหารที่ไหนมาฟังล่ะ
อ้าวไม่ใช่ทหารธรรมดา
ทหารที่ไหน
มาจากกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
นะ
ทหารอะไรครับท่าน
มาจากกองพลที่เก้า
ไหนอ่ะ
เก้าอี้
เขาที่เยอะเลยใช่ไหม
เมื่อเช้าเต็ม
โอ้
แต่ว่า
วันนี้ตอนบ่ายช่วงบ่าย
มีภาร กิจ
พลองไปนิดนึงแต่ก็ยังเยอะอยู่
ก็กลับไปก่อน
ยังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่
ก็อยากจะบอกญาติโยมว่า
บอกว่ายังไง
ฟังเทศอาตมภาพทั้งสามวันนี้
ครับ
ฟังให้สบายนะ
ยังไงยังไง
ไม่ต้องประนมมือก็ได้
โอ้อนุญาตเอามือลงเลยจ้าเอามือลงเลย
เออเอามือลงก็ได้โยม
เอามือลงเอามือลงสบายสบายฟังเทศอีกนานนะ
นะ เออเพราะเวลาพระขอจะได้ล้วงกระเป๋าง่ายๆอ้าวฟังเทศมหาชาติ
ไม่ ก็นึกว่าแนะนำอยากจะให้โยมสบายสบาย
เออก็นั่นแหละ
อ๋อหมายถึงว่าอนุญาตจริงๆ
แล้วก็บอกให้ญาติโยมทราบว่า
ให้ทราบว่ายังไง
นั่งฟังตามสบายอย่าไปเบียดกันนะ
โอ้เป็นห่วงเป็นห่วงเดี๋ยวจะร้อนเดี๋ยวจะอ่าแย่งกันหายใจ
เออ เออให้นั่งตามสบาย
ครับ
เพราะวันนี้ ผมถามหลวงพ่อเจ้าวาดแล้ว
ว่ายังไงครับ
จะให้เทศนานเพียงใด
โอ้แล้วหลวงพ่อว่ายังไง
หลวงพ่อบอกว่า วันนี้นะ
ครับ
เทศจบแล้วหลวงพ่อพาไปสวดมนต์แล้วก็ ลา
โอ้โยมบวชเนคขมะแล้วก็จะได้ลาสิกขากัน
กลับบ้าน
สาธุ
เพราะอย่างนั้นท่านก็บอกว่า ไม่ต้องเทศนาน
แม่ดีจังเลยโยมสบายใจได้
เอาแค่เทียนบูชาทำขันน้ำมนต์ใหญ่ไม่
ฮะ
ไม่หมดก็พอ
อันนั้นมันเทียนพรรษาเลยนะ
ไม่หมดเมื่อไหร่จบเมื่อนั้น
โอ้ แล้วไม่ใช่เทียนหล่อธรรมดานี่ถอดจากโรงงานเนี่ยกว่าจะไหม้ละสามเดือนนั่นแหละ
<laughs> อย่างนั้นเหรอ
ที่เทียนพรรษาเลยนะ
เออเออเออ
โอ้โห
เอาอย่างนี้
เอายังไงครับพระเดชพระคุณครับ
ตามประเพณีของการเทศมหาชาติ
ครับ
โบราณหรือผมมันจำคนโบราณได้
นี่คนเก่าคนแก่
ลูกหลานคนโบราณ
ดีมาก
โบราณบอกฟังเทศมหาชาติต้องมีแหล่
ต้องมีแหล่
ฟังเทศมหาชาติไม่มีแหล่เหมือนกินกระแช่ไม่มีฟอง
<laughs> มันเป็นยังไงเล่า
เอาเขาเปรียบไว้อย่างนั้น
โอ้เขาว่ามา
มันไม่อร่อย
โอ้ไม่ครบรส
เพราะฉะนั้น องค์หนึ่งก็ให้ศีล
ครับ
องค์หนึ่งก็ว่าจุลนียบท
ครับ
ผมก็อารัมภกถาแล้ว
ครับผม
ต่อไปนี้ก่อนจะเทศในเรื่อง ท่านพระมหาจารุวัฒน์และท่านพระมหาสุทธิชัย สององค์นี้เสียงเพราะ อยากจะให้ญาติโยมได้ฟังพรเพราะๆโน่นแหละพรมาจาก หลวงพ่อโสธรแปดริ้วเอามาฝากญาติโยม
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ขลังแล้วก็ดังที่สุด เอานิมนต์ท่านมหาครับ
ให้ท่านมหาสุทธิชัยในฐานะมาไกลกว่าเพื่อนขึ้นก่อน
ครับผม
และท่านมหาก็ช่วยกัน
ได้ครับ
ถ้าผมทนคันไม่ได้ก็จะเอาบ้าง
คันอะไรเนี่ย
คันปาก
โอ้หายใจใจหายแวบเลย
แต่ตอนนี้มันยังไม่คันนะ
ยังนะยังนะ
เออ
แม่เรานั่งใกล้กันซะด้วย
เออ
ธรรมะติดกันเลย
เนี่ยเวลา
คันแต่ปากไม่อยากคันอย่างอื่นนะ
เออมันก็เริ่มเริ่มแล้วอย่างอื่นนะ เอาคันหู
โอ
อยากจะฟัง้
คันหูจ๊ะนี่เองนะ
อ่าจะจะอยากจะฟังแล้ว
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
อ้าว จบไปแล้วหนึ่งพรโยม
อ่ <laughs>
ยังยังไม่ได้ให้เลยครับหลวงพ่อครับ
ยังยังยัง
อ้าวเห็นตั้งท่านานเหลือเกิน อ้าวนิมนต์นิมนต์
จัน จันเริญพร เมื่อตอนพบ กัน ขอให้ ทุกท่าน จงสมประสงค์นะขอให้อายุ บรรลุ ยืนยงให้สมประสงค์ก็ดังที่เจตนาแน่ขอให้ ทุกท่าน ในที่นี้ นอจงสุขนางเปรมปรีมแน่และหันนาสา รามารวยทรัพย์นะ นับแน่คณา โรคโรคาแน่ อย่าแผ่วพาน
ให้มีเงินทาง แน่เป็นเศรษฐี ถูกลอตเนตรี รวยหลายหลายล้าน คนใช้ หลายคนโอบุญดลแน่บันดาลรถยนต์แน่จวดยานสำราญแน่ อุรา
เรือนลายหลังนะโอนทางเป็นตึกแม่ให้รวย